สวัสดีค่ะ กุ๊กนะคะ จากเพจแกะกราฟกับกุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะกุ๊กจะมาเล่าให้ฟังถึงสัญญาทองคำค่ะ คือมีคนสอบถามกันเข้ามาในเพจเยอะค่ะ ว่าอยากจะเทรดทองคำแต่ไม่มีพอร์ต Forex พอร์ต Forex เนี่ยค่ะ มันเป็นพอร์ตที่เราสามารถเทรดสินค้าต่างประเทศได้อาทิเช่นพวกทองคำน้ำมันบิตคอยอะไรพวกนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วตลาดหุ้นบ้านเราค่ะ มีสัญมีสัญญาประเภททองคำให้เราเทรดหลายตัวเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้กูมาเล่าให้ฟังค่ะว่าสัญญาทองคำที่มีให้เทรดในบ้านเราเนี่ยมีแบบไหนกันบ้างเนาะ เบื้องต้นเลยค่ะ คนจะเทรดทองคำเนี่ยค่ะ ต้องมีพอร์ตอนุพันธ์หรือพอร์ต derivative ก่อน เดี๋ยวกุ๊กวันนี้กุ๊กแสดงให้ดูผ่านหน้าจอสตรีมมิ่งนะคะละกันเนาะ เบื้องต้นค่ะ กดที่คอลัมน์ Market มาตรง ที เอฟ อี เอ็กซ์ แล้วกด dropdown ตรงกลางค่ะ เลือกตรง Metal Futures มาที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัว Gold Online ค่ะ ลักษณะของ Gold Online อ่ะ มี Gold Online มันอ้างอิงทองคำที่เป็น ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ มีชื่อย่อสัญญาคือ จี โอ ลักษณะสัญญาอีกอันหนึ่งค่ะ คือตัว Gold Online เนี่ยค่ะ มันจะมีวันหมดอายุ คือทุกๆไตรมาส ดังนั้นในแต่ละปีอะค่ะ Gold Online จะมีให้เทรดซีรีส์ตามนี้ก็คือซีรีส์ H ซีรีส์ M ซีรีส์ U ซีรีส์ Z ซึ่งซีรีส์ H เนี่ยค่ะ จะหมดอายุไตรมาสหนึ่ง คิว หนึ่ง ซีรีส์ M ไตรมาสสอง ซีรีส์ U ไตรมาสสาม ซีรีส์ Z ไตรมาสสี่ คุณคุณไหมคะ ลักษณะการหมดอายุเหมือนกับ ที เอฟ อี เอ็กซ์ เลย เรื่องถัดไปค่ะ ที่เราต้องรู้ถ้าเราจะเทรด Gold Online คือ Tick Size หรือ Bid Offer ค่ะ Bid Offer ของ Gold Online ห่างกันทุกๆ ศูนย์จุดหนึ่ง จุด ยกตัวอย่างสมมุติ Bid เป็น หนึ่งเจ็ดแปดสี่ Offer จะเป็น หนึ่งเจ็ดแปดสี่จุดหนึ่ง เรื่องถัดไปที่เราต้องรู้ค่ะ การคำนวณกำไรขาดทุนค่ะ ของ Gold Online ยกตัวอย่างสมมุตินะ เรามองว่าทองคำจะขึ้น เราเปิดลองทองคำที่ต้นทุน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ถึงเวลาหาทองคำขึ้นจริงๆ ไปที่ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วเรา take profit คือทำกำไรอ่ะ เราจะได้กำไร ยี่สิบ เหรียญ คูณกับตัวคูณดัชนีค่ะของ Gold Online ซึ่งตัวคูณของ Gold Online คือ สามร้อย คูณกับจำนวนสัญญาค่ะ สมมุติยกตัวอย่างว่าเราเปิดหนึ่งสัญญา เราจะได้กำไรทั้งหมด ยี่สิบคูณสามร้อย คือ หกพัน บาทเข้ามาในพอร์ต หักค่าคอมอะไรให้เรียบร้อย หกพัน ต้องไปหักกับค่าคอมอีกเนาะ ซึ่งค่าคอมแต่ละคนไม่เท่ากันนะ แล้วแต่ว่าใครได้เท่าไหร่ ประมาณนี้ค่ะ รายละเอียดลักษณะของ Gold ออนไลน์ มาที่ตัวถัดไปกันบ้าง Gold สิบ Future ค่ะ Gold สิบ Future มีลักษณะสัญญาที่เป็นสัญญาทองคำที่อ้างอิงทองคำบาทไทยค่ะ วันหมดอายุค่ะของ Gold สิบ Future จะเป็นหมดอายุทุกๆเดือนคู่ค่ะ ยกตัวอย่างให้ฟังในหนึ่งหนึ่งในหนึ่งปี จะมีสัญญาตัว Gold GF สิบ เนี่ยอะไรบ้าง ซีรีส์ G ค่ะ หมดอายุเดือนกุมภา ซีรีส์ J หมดอายุเดือนเมษา ซีรีส์ M ค่ะ หมดอายุเดือนมิถุนายน ซีรีส์ Q หมดอายุเดือนสิงหาคม ซีรีส์ V ค่ะ หมดอายุเดือนตุลาคม และซีรีส์ Z หมดอายุเดือนธันวาคม อันนี้คือซีรีส์ที่มีให้เทรดของตัว GF สิบ ทั้งหมดนะคะ ซึ่งโดยปกติเขาจะแสดง สาม ซีรีส์ที่ใกล้ที่สุดให้เราสามารถเทรดได้ Tick Size หรือ Bid Offer ค่ะ ของ GF สิบ เนี่ยจะห่างกันทุกๆ สิบ เช่น ถ้า Bid เป็น สองหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบ Offer จะเป็น สองหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ ต่อไปค่ะ การคำนวณกำไรขาดทุนของ GF สิบ ค่ะ ยกตัวอย่างนะ สมมุติเรามองว่าทองคำจะขึ้น เราเปิด long ค่ะ ต้นทุน สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ถึงเวลาทองคำขึ้นจริง เราทำกำไรหรือ take profit ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน เราจะได้กำไรทั้งหมด สามร้อย บาท คูณกับตัวคูณค่ะของ GF สิบ ก็คือ สิบ คูณจำนวนสัญญา สมมุติว่าเราเปิด หนึ่ง สัญญา เราจะได้กำไรเข้าพอร์ตค่ะ สามพัน บาท อันนี้คือรายละเอียดค่ะของ GF สิบ หรือ Gold สิบ Future ตัวถัดไปค่ะที่จะเล่าให้ฟังคือ Gold ห้าสิบ ค่ะ ตัว Gold ห้าสิบ อะ ชื่อย่อสัญญามันคือ GF เฉยๆ คือ GF เลยค่ะ ลักษณะสัญญาอื่นๆน่ะเหมือน Gold สิบ แทบจะทุกประการ ต่างกันอย่างเดียวคือวิธีการคำนวณกำไรขาดทุน กุ๊กยกตัวอย่างให้ฟังค่ะ สมมุติเราเปิดลองตัว GF ตัวนี้ ต้นทุน สองหมื่นหกพันแปดร้อย แล้วเรา take profit ที่เดิม สองหมื่นเจ็ดพัน เราจะได้กำไรค่ะ สองร้อย บาท คูณกับตัวคูณค่ะของ GF ตัวคูณ GF คือ ห้าสิบ บาท คูณกับยก ยกตัวอย่างว่าสมมุติเราเปิดไปหนึ่งสัญญาค่ะ เราจะได้กำไรมา หนึ่งหมื่น บาทเข้ามาในพอร์ตเรา อันนี้คือวิธีการคำนวณกำไรค่ะของตัว Gold ห้าสิบ หรือว่า จี เอฟ ทีนี้มาช่วงเวลาซื้อขายกันบ้าง ช่วงเวลาซื้อขายของทั้ง Go จี โอ Go Online Go สิบ Go ห้าสิบ จะเหมือนกันค่ะ คือตอนเช้าเราเขาจะเปิดให้เราซื้อขายได้ตอน เก้าโมงสี่สิบห้า ปิดเที่ยงครึ่ง เปิดอีกทีบ่ายสองสิบห้า และปิดตอนสี่โมงห้าสิบห้า จะเห็นได้ว่าช่วงเวลาเนี่ยเป็นเวลาเดียวกับที่ ที เอฟ เอ็กซ์ เปิดปิดเลย ทีนี้ทองคำทองคำโลกอ่ะเขาเปิดให้ซื้อขายได้ถึงน่าจะตีตีสี่หรือตีห้าไม่แน่ใจแต่บ้านเราอ่ะเลยทองคำบ้านเราเนี่ยมันก็เลยมี night session คือให้เราเนี่ยสามารถซื้อซื้อขายตอนกลางคืนได้ด้วย ซึ่งไอ้ night session เนี่ยค่ะเขาเปิดให้เราซื้อขายตอนหกโมงห้าสิบจนถึงตีสามค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ย Gold Future บ้านเราเนี่ยเปิดให้ซื้อขายได้ถึงตีสามแล้วค่ะ มันทำให้เมื่อก่อนที่มันจะมีความเสียเปรียบเพราะว่าเราอ่ะปิดเร็วคือปิดเที่ยงคืน ตอนนี้เนี่ยความเสียเปรียบมันหายไปค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ ดังนั้นมันน่าสนใจเหมือนกัน เผื่อว่าใครที่ไม่มีพอร์ต Forex เนาะ ทีนี้ตัวทองคำบ้านเรามันมีสัญญาอีกประเภทหนึ่งค่ะ เรียกว่า Defer Contract หรือ Gold D ค่ะ ตัว Gold D เนี่ยมันมีจุดเด่นของมันคือมันสามารถส่งมอบเป็นทองคำแท่งได้ด้วย ลักษณะสัญญาอันอื่นๆก็คล้ายๆกับทองคำอันอื่นๆ อันแรกนะคะ ชื่อย่อสัญญาก่อน Gold D ชื่อย่อสัญญาจะเป็นมีชื่อย่อคือ จี ดี วันหมดอายุค่ะ มันจะเป็นสัญญาที่หมดอายุทุกๆไตรมาส ก็คือมีซีรีส์ H M U Z เหมือนกับ Gold Online เลย H ก็ คิว หนึ่ง M คิว สอง U คิว สาม และ Z คิว สี่ การคำนวณกำไรขาดทุนน่ะ เอามาที่ Bid Offer ก่อน Bid Offer ค่ะ ห่างทุกๆ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนกับ Gold Online การคำนวณกำไรขาดทุนกันบ้างค่ะ ตัว Gold Deferred Contract เนี่ย มันมีความซับซ้อนในการคำนวณกำไรขาดทุนนิดนึงค่ะ ยกตัวอย่างนะ สมมุติเราเปิด long ต้นทุน หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ Take Profit หนึ่งพันแปดร้อย เราจะได้กำไร ยี่สิบ เหรียญ ตัวคูณของ Gold D ค่ะ คือ สามจุดสองหนึ่งสี่แปด ยังไม่จบแค่นี้ เวลาเราจะจะคำนวณกำไรขาดทุน เราต้องไปคูณอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ อัตราแลกเปลี่ยนเป็นไทยบาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งเราต้องไปดูว่าณตอนนี้เนี่ย ณตอนนั้นที่เราเทรดอะนะ ทางตลาดเขากำหนดให้อัตราแลกเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ แล้วคูณออกมาถึงจะได้กำไรที่เราจะได้ ทีนี้ รายละเอียดของ Gold Deferred Contract มันมีอีกนิดนึงค่ะ ตรงที่ว่า ถ้าเรา เข้าไปซื้อตัว Gold เนี่ย แล้วเราไม่ปิดสถานะจนถึงวันหมดอายุอะค่ะ เราจะโดนบังคับให้มีการส่งมอบ บังคับให้ส่งมอบทองทองคำค่ะ ซึ่ง มันมีข้อแม้อีกนิดหนึ่งด้วยตรงที่ว่าถ้าเรามีสัญญาไม่ครบสิบสัญญา คือมีแค่หนึ่ง contract สอง contract เราจะไม่สามารถส่งมอบทองคำได้ เราจะต้องสะสมสถานะให้ครบสิบสัญญาค่ะ เราถึงจะส่งมอบทองคำได้ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีสถานะตัว Gold จนแล้วถือไปจนถึงวันหมดอายุเนี่ยค่ะ เราจะโดนบังคับส่งมอบค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีทองคำไปส่งมอบให้เขาเนี่ย เราจะโดนค่าปรับคือดอกเบี้ย ด้วยค่ะ ซึ่งไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยเรา มันเรียกว่า defer charge อะไรประมาณนี้ค่ะ ดังนั้นเนี่ย เออ มันจะมีความซับซ้อนนิดนึงในสัญญา Gold Deferred Contract ประมาณนี้ แล้วก็ เออชี้ให้เห็นนิดนึง ตัว Gold เนี่ย volume ไม่ค่อยมีค่ะ ดังนั้นแนะนำถ้าเกิดใครไม่มีความ ไม่ได้มีความประสงค์จะส่งมอบมอบทองคำเนาะเทรดตัว Gold ออนไลน์ Gold สิบ Gold ห้าสิบ จะสะดวกกว่า ก็ประมาณนี้ค่ะ รายละเอียดทองคำที่มีให้เทรดในบ้านเราในประเทศไทยในตลาดหุ้นไทยทั้งหมดเนาะ ทีนี้ก่อนจะจบค่ะ กุ๊กมีทำ ตารางเปรียบเทียบให้ดูว่าลักษณะสัญญาของทองคำแต่ละประเภทอะค่ะ มันแตกต่างกันยังไง เบื้องต้นขอเอาหน้าตัวเองที่บางออกก่อน แล้วก็เรื่องสุดท้ายนิดนึงค่ะ เนื่องจากว่าสัญญาทองคำเนี่ย มันเป็นอนุพันธ์ใช่ไหมคะ มันต้องมีการวางอัตราหลักประกันด้วยค่ะ ในตารางนี้กูก็ใส่รายละเอียดว่า ตัวทองคำแต่ละตัวเนี่ยต้องวางหลักประกันเท่าไหร่ยังไง ที่บรรทัดนี้เลยค่ะ ซึ่งโน้ตไว้นิดนึงนะ ในตารางเนี้ยกุ๊กใส่ ตัวอัตราหลักประกันอ้างอิงวันที่ ยี่สิบสอง เดือนเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งอัตราหลักประกันมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ ก็วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับสัญญาทองคำประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้า ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรน่าสนใจเดี๋ยวกูมาแชร์ให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ